ข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาต้องใช้ความถูกต้อง ครบถ้วน รวดเร็ว และทันเวลา เพื่อที่จะสามารถให้บริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการพยากรณ์อากาศ และการเตือนภัยต่างๆ แก่ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างทันท่วงที ซึ่งการสื่อสารข้อมูลอุตุนิยมวิทยานั้นมีความสำคัญกับการพยากรณ์อากาศ ดังนั้นจะต้องมีการศึกษาและพัฒนาระบบสื่อสารอุตุนิยมวิทยาให้ทันสมัย เพื่อให้การรับส่งข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาและการเตือนภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กรมอุตุนิยมวิทยาได้รับบทบาทให้เป็นศูนย์โทรคมนาคมอุตุนิยมวิทยาแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการทำหน้าที่รวบรวม ตรวจสอบ ควบคุม และพัฒนาเกี่ยวกับเครือข่ายสื่อสารอุตุนิยมวิทยา เพื่อการรับส่งและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ด้านอุตุนิยมวิทยากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและต่างประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งให้บริการข้อมูลการกระจายข่าวอากาศ เพื่อการบินและการเดินเรือทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตามตารางเวลาที่กำหนด และนอกจากนั้นยังได้มีการศึกษา พัฒนาดำเนินการและจัดทำคู่มือในการติดตั้ง บำรุงรักษา ซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์และเต็มประสิทธิภาพ สื่อสารฉับไวใส่ใจบริการ ขอบคุณครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอากาศบ้านเราค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชนนั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอากาศบ้านเราประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ อยู่กับดีเจพินพิน ชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ มาติดตามลักษณะอากาศกันค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะว่าวันหยุดนี้นะคะ สามารถเที่ยวได้นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ มาติดตามกับผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศค่ะ สวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับที่เจนพินท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้ครับ
ค่ะก่อนพูดถึงเรื่องสภาพอากาศการท่องเที่ยวที่วันหยุดยาว
ครับ
สาม วันนะ เรามาพูดถึงลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปแล้วตัวแปรตัวการหลักๆ ที่ทำให้บ้านเรายังมีฝนอยู่ในขณะนี้ค่ะผอ.คะ
ครับ ครับถ้าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยก็เรียกว่า ตัวร่องมรสุมนะตัวการสำคัญตอนนี้ที่จะมีฝนได้ก็คือภาคใต้ตอนนี้ก็ร่องพาดผ่านอยู่ทางด้านบริเวณภาคใต้ตอนกลางๆนะครับ
ค่ะ
<coughs> ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวมวลอากาศเย็นที่เรากำลังติดตามอยู่นะครับที่เส้น
ค่ะ
ไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่าเนี่ยที่มีความถี่ที่อยู่ปกคลุมทางด้านประเทศจีนนะครับประกอบกับ ในขณะนี้เนี่ยมีพายุอยู่นะแต่ว่าดูพายุโซนร้อนลูกนี้ก็คงไม่ได้มีผลกระทบกับบ้านเราละนะครับก็กำลังขึ้นฝั่งแถวๆมณฑลกวางสีนะครับก็น่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับแล้วก็คาดว่า
ค่ะ ค่ะ
ทิศทางก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ในขณะนี้นะครับพอขึ้นฝั่งแล้วก็ถอยโดนอากาศเย็นเบียดลงมาเดี๋ยวกลับลงฝั่งอีกเดี๋ยวมาติดตามอีกนะเพราะว่าดูแล้วยังไม่จบง่ายๆนะครับพายุลูกนี้
ใช่ไหมคะ ค่ะทิศทางไม่แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
แต่ตอนแรกเขาเคลื่อนตัวไปทางเหนือ
ค่ะ
คาดว่าน่าจะขึ้นฝั่งแล้วก็น่าจะอ่อนกำลังลงสลายตัวไปแต่ไปบังเอิญไปเจอกับมวลอากาศเย็นที่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ที่มีความถี่ของเส้นพันความกด
ค่ะ
เส้นความกดอากาศที่ถี่ขนาดนี้นะครับก็เลยอาจจะผลักดันให้พายุเนี้ย
ค่ะ
ลงมาทางด้านอ่าวตังเกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็คงไม่แรงนะครับอาจจะเป็นแค่ นั่นก็คือเป็น พายุดีเพรสชันแล้วก็อ่อนกำลังลงสลายตัวก็ยังคงไม่มีผลกระทบกับบ้านเรานะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นข่าวดีบ้านเราก็คือถ้ามวลอากาศเย็นนี้ลงมานะครับพายุลูกนี้ก็จะสลายเร็วขึ้นก็คือพายุก็จะถูกดูดกลืนโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้อากาศบ้านเราเนี่ยในช่วงยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยอากาศตอนบนเนี่ยอากาศดีเลยนะครับฝนอาจจะมีบ้างอยู่ทางซีกตะวันตกของภาคเหนือเพราะเนื่องจากว่ามีลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ที่ พัดไปทางด้านซีกตะวันตกอยู่ในขณะนี้นะครับเสริมอยู่แต่ว่าแนวโน้มลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวเนี่ยมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าสามวันที่ผ่านมานี่ก็ เกณฑ์ที่เราจะพิจารณาเรื่องของการเข้าสู่ฤดูหนาวก็น่าจะเริ่มใกล้ละนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนลดอุณหภูมิก็บางพื้นที่ก็ลดลงไปบ้างแล้วในโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับแล้วก็ยังเหลืออยู่ก็คือทิศทางลมนี่แหละนะครับตอนนี้ทิศทางลมยังไม่
ค่ะ อืมยังไม่มายังมาไม่หมดเหรอคะ
ยังไม่เข้าเข้าเกณฑ์เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็คือลมหนาวก็พัดสองวันพัดสามวันทีก็อาจจะยังไม่แน่ทิศ
เบาไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะเบาไปแรงไปนะครับแต่ที่ว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังพัดอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ก็คาดว่า ช่วงระยะนี้นะช่วงสามวันที่วันเป็นวันหยุดยาวเนี่ยนะครับก็น่าจะท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องหรือท่านผู้ฟังที่มีแผนเนาะจะเดินทางภาคเหนือนะครับตามยอดดอยยอดภูภาคอีสานเนี่ยนะครับน่าจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงเช้าๆเนี่ยก็อาจจะเจอหมอกบ้างนะครับแล้วก็ในยอดดอยยอดภูนี่อาจจะเจอทะเลหมอกนะครับในนี้ก็มีน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่อากาศดีๆนะครับยังไม่มีฝุ่นนะช่วงนี้เนาะทางทางตอนบน
ค่ะ ค่ะ ตั้งต้น
ทางตอนบนจะไม่มีฝุ่นนะครับ
ผอ. ตรวจ แอร์โฟร์ไทยหรือยัง
อย่าวันนี้นี่คือที่ที่ยังมีอยู่ตอนนี้สะสมอยู่ก็คือกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าทางตอนบนนี่ยังยังเรียกว่าเจอสภาพอากาศที่สดใสอยู่ยังไม่ถึงกับเอ่อเรียกว่า
ค่ะ
เป็นวิกฤตเนาะ
พูดถึง แอร์โฟร์ไทยน้องเบ้นเปิดให้แล้วนะคะ Facebook Live เราแน่นอนที่สุดเลย
ครับ นะ ทางทางเหนือเนี่ยผมว่าน่าจะยังพอได้อยู่และอีสานตอนบนเช้าๆก็
ค่ะ
ยังได้สัมผัสอากาศเย็นแล้วตามยอดภูยอดดอยนี่ก็น่าจะมีหนาวแล้วล่ะนะครับโดยเฉพาะยอดดอยสำคัญอย่างเช่นดอยอินทนนท์นะครับยอดทางภูเรือภูกระดึงนะครับช่วงสามวันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีๆหรือจากนี้เป็นต้นไปก็น่าจะเริ่มวางแผนนะครับน่าจะท่องเที่ยวได้ตอนบน
ค่ะ ท่องเที่ยวได้แล้วนะคะเพราะว่าฝนเบาลงแล้วนะคะทาง
นะครับส่วน อ่าส่วนภาคใต้นี่ก็ ก็อย่างที่ว่าแหละครับก็อาจจะต้องชุ่มฉ่ำอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าอาจจะไม่มากเนาะ
ชุ่มฉ่ำ ค่ะ ค่ะ ยังไม่มากเท่าที่ควรใช่ไหมคะ
ก็มามาเรื่อยๆ มันไม่ยังไม่มาก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นช่วงที่ มีความเปลี่ยนแปลงก็คือถ้ามามากเนี่ย ในภาคใต้โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกาอันนี้ก็ต้องมาติดตามเนาะผ่านพ้นพฤศจิกาธันวาไปเนี่ยก็น่าจะเบาใจขึ้นว่าโอกาสที่จะมีฝนตกหนักหรือถึงขนาดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบางภาคใต้นี่ก็ดูจะลดลงไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
ก็สถานการณ์ก็จะดีกว่าที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่า จะดีกว่า
พอขออนุญาตเบรกไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ
นะครับ ได้ครับ ครับ
ไปรับสายคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้านี่เก็บเสียงเก็บ
<chuckles> เช้าเก็บเสียงนะครับ
กวน
ครับ
เมื่อวานนี้นะมันตั้งว่าน่ากลัวเลยมันลั่นเปรี้ยงกระแทกแรง
อ่ะทีเดียว
ฟ้าโครม
ๆไม่
ที่
คราม
ไม่ถึงบ้านผมนะผม
อ๋อไปอยู่ตาม
บ้านแหลมเนี่ยโลมาไม่ถึง
อื
แต่มีโคราชปักหลักมาซื้อที่อยู่หนองยะป้องเนี่ยบอกว่าตกระเบิดระเบ้อบอกว่าให้เอา
ม อ๋อ
วัดวัดทำให้ผมที
ครับ
มัน
<chuckles> ตกเป็นจุดๆเนาะ
มันตั้ง อ่า
อืม
มันตั้งปื้มมาเลยละ
ครับ
เพราะว่าบ้านลาดทางนู้นก็ตกนะแต่ว่ามาผมว่ามันมีลมตะวันออกมันมันมันเป็นตัวกันกันนะผม
มัน ใช่ อ่ามัน
คำนวณนะไม่
มันมีลมตะวันออกมาเสริม
ผมไม่ ไม่เหมือนคุณอนุสรณ์นะแต่ผมพูดมีความว่าอาศัยความแก่ของผมนะ
ครับ <chuckles> ครับครับ
เก่งเทศแล้วนี่กดอากาศสูงสมาชิกนี้นะมันจะมีการโคมคามบ้างไหมมันมาถ้าหากว่ามันดันลงมาภาคเดียวเพชรบุรีเนี่ยจะได้ผลไหม
เอ่อถ้ามีก็คงไม่ได้มากอะครับแต่ว่ามันไม่กำลังกำลังไม่แรงนะครับความกดหรือเอ่อความชันของความกดนี่ดูจะไม่ค่อยรุนแรงมากนักนะครับลงก็คือทางภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับแต่ว่าก็ดูในขณะนี้เรายังมีความชื้นอยู่ฝนเนี่ยน่าจะจะมีได้บ้างนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับช่วงช่วงแรกๆที่ที่ลงมานี่แหละครับอาจจะมีได้บ้างนะครับ
เออพายุแต่ละลูกที่มันตั้งบล็อกแบบนี้มันจะกันไหมกันไม่ให้ไอ้ไอ้ตัวกดอากาศสูงเนี่ยไม่ให้ตลาดทะเลไปที่อื่นมันมันเป็นเป็นบล็อกไหม
เอ่อ
หมายถึงว่าไปที่อื่นไม่มาให้มาตั้งไรเราในประเทศไทยนี่มันมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมที่เคยปีก่อนๆสังเกตมันจะมีประเภทนี้ไหม
อาจจะมีมีผลอยู่บ้างนะครับแต่ว่า <coughs> ดูจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกับตัวมวลอากาศร้อนเนี่ยตัวมวลอากาศเย็นใหญ่กว่าเพราะฉะนั้น
ครับ
มวลอากาศเย็นจะกลืนพายุไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมาแบบนี้ก็คือภาคเหนือภาคอีสานน่าจะลงมาได้ดีขึ้นยกเว้นในกรณีที่มันมีตัวแนวปะทะอากาศนะครับแต่ตอนนี้เหลือเฉพาะเรื่องของพายุเนาะเพราะฉะนั้นมวลอากาศไม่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 ปรากฏความกดอากาศนี้ก็น่าจะลงมาได้ดีกว่านะครับ
เนี่ยคุณมนัสที่ว่าอยู่แม่กลองก็คอยติดตามคำพูดของนะเราก็จะเริ่มทำเรือนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่เพชรบุรีก็หกสิบห้าและน้ำในแก่งนะเมื่อวานคงจะได้
อ๋อ อ่าจะดีใจด้วยเนาะฝนฝนเริ่มมา <chuckles> เนาะครับ
อะไร ว่า ลุ้นเพราะว่าต้องลุ้นกันไปนะแต่ว่า
ครับ
ลุ้นหน่อย
ครับ
อ่าขอถามนี่ว่าไอ้มาประชันชลบุรีที่มันเคยเคยไปเคยไปชื่อมันจริงเต็มเต็มเขื่อนอะไรอะก่อนมันเขื่อนไปแข่งเรือที่นั่นทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าเขื่อนอะไรอะรู้ว่ามาประชันที่เต็ม
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนเนาะอันนี้อันนี้ไม่มั่นใจครับพี่สำราญครับ
คุณอาขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะรับสายกันต่อค่ะจากคุณธวัชชัยฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ดี เอแล้วก็ผอด้วยครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ผม
จ้าเป็นไงบ้างคะที่สนามชัยเขตเที่ยงนี้
ครับ
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนเนาะ
ก็
ร้อน ร้อนชื้นเนาะช่วงนี้เนาะ
ฟ้าใสอยู่
อืม
แล้วจะถามว่าวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันจะมีฝนอีกหรือเปล่าครับผม
เอ่อ ยี่สิบสี่ ครับ น่าจะเริ่มมีเข้ามา เพราะตอนนั้นมวลอากาศเย็นดูอ่อนไป แล้วลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาแทนที่ ฝนก็จะมี เอ่อ เข้ามาครับ น่าจะมี แต่ว่าปริมาณมันไม่ได้เยอะอะครับ เป็นฝนเล็กน้อยถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะ ความชื้นสูงเมฆเยอะครับช่วงนั้นนะ
ที่เขาความอากาศสูงเขาจะอ่อนไปหลายวันไหมครับผอ
เอ่อ ยังกระเพื่อมอยู่ครับ เดี๋ยวลงมาสัก ยี่สิบเจ็ด ก็อีกรอบหนึ่ง อาจจะมาอีกรอบหนึ่งครับ
ที่เป็ดแดงไหมครับวันที่
ครับก็ยังไม่แรงครับ ปีนี้ความกดไม่ค่อยกดแรงครับ ก็อยู่แค่ พันสิบสี่ พันสิบหก ครับ ก็เลยยังไม่มีความรู้สึกว่าจะเย็นลงเท่าไหร่นะครับ เย็นลงในบางพื้นที่เท่านั้นเองครับ
เราจะถามเรื่องปรากฏการณ์เอลนิโยเป็นคำถามสุดท้ายว่า
ครับ
ถ้าเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยอย่างเงี้ยความกดอากาศสูงนี่เขามีโอกาสที่จะเว้นช่วงไปนานๆหรือเปล่าครับเกิดปรากฏ
เอ่อ ความกดอากาศตามฤดูกาลเนี่ย เขาจะมาแบบนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีระยะเวลาที่ลงมาเนี่ยไม่แรงเนาะ ตัวมวลอากาศเย็นที่ลงมาเนี่ยจะไม่ลงมาลึก อาจจะมาแค่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ถอยกลับไปนะครับ เนื่องจากว่ามันมีอิทธิพลของลมกระแสลมตะวันออกที่อยู่ทางด้านแปซิฟิกลมค้าทางด้านนี้มี มี มีดันไว้อยู่นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ยังคงมีรูปแบบคล้ายๆกับทุกปีครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมาไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นเอลนีโญปีนี้เนี่ยดูเหมือนเขาปรับล่าสุดนี่อ่อนลงมานิดนึงนะครับ หมายความว่าที่แล้วนี่เขาให้ค่อนข้างจะมีกำลังแรงถึงรุนแรงนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงถึงถึงแรงครับ
ครับรบกวน
ครับ
ค่ะ
แค่นี้
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะรับสายกันต่อนะคะ
ครับ
จากพี่ออนบางประกงค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพินพิน
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อ่า ท่านผอ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ดู
ฝนไม่มีเลย
ดูเหมือนเสียงอ่อนอ้อยไปนะ <laughs> อ่อน
พี่ออนมีพลัง เดี๋ยวเติมพลังให้พี่ออนนิดนึงอ่ะ
<laughs> นะ ครับ
พี่ลังพี่พี่ออนสู้ๆนิดนึงต้องร้องเฮ่เฮ่แล้ว
<laughs> ครับ
จ้ะ
เนาะ
ฝนไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเนาะอืม
ค่ะ
แล้วท่านผอค่ะ
ครับ
น้ำในคลองก็ยังเป็นสีชา
เนาะ สีดำอยู่ใช่ไหม อ
ใช่
อืม
ืม
กลัวน้ำจะเน่าเนี่ย แล้วก็น้องลง
นะฮะ
อืม
ไปด้วย
ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
โรงงานเนี่ย ปล่อยน้ำทุกปีเลยค่ะ แต่ตอนหน้าแล้งไม่ปล่อย
ค่ะ
อืม
ชอบปล่อยตอนฤดูฝน
อื
อ๋
ก็
ม
อ
จะได้จับไม่ได้
เจ้าครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นปัญหาเหมือนกันเนาะ
โรงงานเนี่ยอยู่ติดกับคลองจริงค่ะเมื่อก่อนนี้
ครับ
ชาวบ้านไปร้องเรียนแล้วก็ไม่มีผลเลยค่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้เดี๋ยวต้อง
อืม
จริงด้วยโรงงานใช่
แจ้งทาง ครับ
ค่ะ
ครับ
มาอยู่แล้วก็ทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
อืม
ค่ะ
ก็มีผลต่อน้ำทะเลบ้านเราด้วยเนาะ อาจจะสัตว์ป่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อา
ใช่
ครับอืม
ก็ รบกวนเท่านี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับก็
ค่ะพี่ออนขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนน้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
เอ่อ โอกาสที่จะได้ฝนมาเนี่ย เหลืออย่างเดียวก็คือต้องอาศัยน้ำเขื่อนจากเขื่อนต้องมาผลักดัน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้น้ำฝนคงน้อยแล้ว
ผอ. คะขออนุญาตนะคะรับสายกันต่อจากคุณพรชัยพระรามห้าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณพรชัยพระรามห้า สวัสดีค่ะ
ต่อขอสวัสดีครับ
ครับ
เอ่อที่เจเจเฮนทินสุดสวยนะฮะแล้วก็
ครับ <chuckles>
ท่านอสมสมควรสุดหล่อนะฮะแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ท่านเอ่อแล้วก็ที่อำนาจอำนาจจินคมนะครับ
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหล่อมากแล้วก็ จะเห็นประสานงานเฟซบุ๊กไลฟ์ชิ้นไม่เคยคุยอะไรไม่
เบนซ์ เฟซบุ๊กไลฟ์หล่อมาก
อะไรไม่
ครับ
เอาล่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาว่าทีผมไม่
ค่ะ น้องกิติ
<chuckles>
เห็นอะไรไม่แน่ใจเลย
ครับ
มีคนหน้าแดงอยู่แถวนี้นะ คอนโทรลหน้าแดงไปแล้ว
<chuckles> ครับ
เออ
มีหล่อ หล่อทั้งนั้นในห้องส่งสามหล่อ
ครับ
ถามหรอ
ค่ะ
ก็ วันนี้กรุงเทพมหานครนี่ เออจะมีฝนหนักคล้ายๆเมื่อวานไหมฮะ
คล้าย ๆ กันครับ เพราะลมตะวันออกมาเสริมในช่วงเย็นนะครับ วันนี้ดูเหมือน แต่ว่าลมตอนบนเป็นลมเหนือ ลมตะวันออกเฉียงเหนือมาแล้วนะครับ ฝนก็อาจจะไม่
ผมดูเอ
ไม่หนักเหมือนเมื่อวานแล้วครับ
ผมดูเรดาร์ในของของกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ
แล้วก็เรดาร์ของกรุงเทพมหานครเขาบอกว่าตอนนี้ในในเขตกรุงเทพนี่ยังยังไม่เจออุ่มฝนเอ้ยยังไม่พบอุ่มฝนใช่ไหม
ครับ มีอยู่นิดหนึ่งแถวๆสมุทร
ตอนเช้ายังไม่มีเนาะ
สมุทรสงครามนะครับสมุทรปราการนิดหน่อยครับ
อ๋อ
มีปริมณฑล
แล้วแล้วแล้วกรุงเทพไม่ได้เป็นคนนี่วันสุดท้ายนี่ ที่วันที่วันที่เป็นฤดูฝนนี่เขาจะเห็นทวนไหมครับเนี่ย
ก็อาจจะมีช่วงที่มวลอากาศเย็นลงมานะครับ อาจจะเป็นลักษณะแก่การปะทะกันของอากาศเย็นที่ลงมานะครับ แต่ว่าก็ดูปีนี้
อ๋อ อ๋อสรุปความอย่างนี้ฮะท่านผอสมควรก็คือ
ครับ ครับ
เอ่อกรุงเทพและปริมณฑลนี่เอ่อฝนนี่วันสุดท้ายนี่วันที่อะไร
โอ้วันสุดท้ายปีนี้อาจจะยาวไปถึงต้นเดือน
ปีนี้
เดือนพฤศจิกาครับ มันอาจจะมีมาอย่างเงี้ยครับ เรื่อย ๆ อยู่นะครับ
เอ่อเอาอย่างนี้ไม่ไม่เอินวันที่สิบสามใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่
ในหน้า
ไม่น่าจะเกินครับ เพราะว่าดูแล้ว หนึ่งสอง
อ๋อ
นี่มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในเงื่อนไขของฤดูหนาวนะครับ
โอเคครับผมครับผมครับผมด้วยสวัสดีขอสวัสดีคุณอาร์มหนุ่มน้อยด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะนะ
ครับ
สวัสดีครับ
คะขออนุญาตทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ Facebook Weather Radio อยู่ในขณะนี้นะคะฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์
ครับ
กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆของท่านในการวางแผนในการท่องเที่ยววันหยุด สาม วันนี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะชดเชยวันปิยมหาราชนะคะ
ครับ จันทร์อีกวันหนึ่ง ครับ
ทักทายคุณธีระนะคะ ให้กำลังใจมานะคะ คุณจินเกียรตินะคะ ให้กำลังใจมาขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณจันทนานะคะ คุณจันทนาสวัสดีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการทุกท่าน แล้วก็สำโรงแบริ่งค่ะ อยู่ใกล้ๆเรานะคะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างสภาพอากาศ
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเอ่อทางสำโรงทางแบริ่งนี่ก็มีมีโอกาสเจอฝนอยู่นะวันนี้ยังไงช่วงเย็นช่วงค่ำนี่ก็ติดตามนิดนึงดูการตรวจอากาศด้วยเรดาร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือท้ายๆนะก็คือฝนมันจะตกท้ายเขื่อนแล้วล่ะ
ท้ายๆแล้วใช่ไหมคะ
วันกรุงเทพพื้นที่ก็มันเป็นช่วงท้ายนะใกล้อ่าวนะครับ
ค่ะ
นะช่วงเย็นพรุ่งนี้อาจจะลดลงไปบ้างนะอย่างที่น้องเบนซ์แสดง
วัน วันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะวางแผนการเดินทางนะคะ
นะครับ นะ
แพ็คกระเป๋าหรือยัง
ครับ
<laughs> คุณสมพิษค่ะ สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆมากแล้ว แล้วจะมีฝนไหม
ครับ ฝนภาคใต้ก็จะเริ่มแล้วเนาะค่อยๆเพิ่มนะครับจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่น่าจะเริ่มพัดมาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ บอกว่าชมแชร์ให้แล้วนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณธรรมนูญนะคะ อำเภอเทพารักษ์โคราชจะมีฝนอีกไหมคะโคราช
เอ่อโคราชเนี่ยยังหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนาะน่าจะเริ่มมีเข้ามาบ้างจากลมที่เปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทักทายคุณกำธรด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับการทักทายมาเพิ่งเจอนะคะ คุณกำธรนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณนิพนธ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณพรชัยเมื่อกี้มาไปแล้วนะคะ
ครับ
ก็มาใน Facebook ด้วย ขอบพระคุณค่ะนะคะ แล้วก็คุณคนชายคลองนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณนิปปอนนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณชนานันท์ผอ.สมควร
สวัสดีครับ
โคราชตอนล่างนะคะ คอนบุรี หนึ่งถึงสอง
อ่า
วันนี้จะมีฝนตกไหม
ดูฝนน้อยครับช่วงนี้นะโคราชถึงวันที่ยี่สิบสามนะยี่สิบสี่เดี๋ยวมารับมือกันใหม่แต่ว่าก็ปริมาณช่วงนี้ก็เป็นฝนเล็กน้อยส่วนใหญ่นะครับไม่ไม่ได้ถึงกับหนักครับ
ค่ะ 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 ทีนี้มามาจากอุตุโคราชนะคะ
ครับ
น้องนิ่มนะคะน้องนุ่มนิ่มนะคะ
อ่าน้องนิ่มนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์พินแล้วก็ผอ.สมควรค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอให้ทั้งสองท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็ดูแลเนาะ
ครับดูแลจนเนี่ยก็ยังไม่ไม่วายนะที่จะเป็นน้ำมูกเป็นหวัดนะครับ
ค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าถามว่าวันพรุ่งนี้โคราชช่วงเย็นจะมีฝนหนักไหมคะ
อ่าพรุ่งนี้ยังไม่มีฝนนะครับยังไม่มีฝนหนักนะครับยาวไปถึงยี่สิบสามนะครับช่วงยาวนี้นะครับ
ค่ะ พูดถึงทางโคราชแล้วก็ขอต่อไปที่ฝากคำถามมาด้วยนะคะ
ครับ
ทาง เอฟ ซี นะคะมวกเหล็กนะ
ครับ
บอกว่า ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เนี่ยจะมีจัดงานดนตรีช่วงเย็นๆค่ะมวกเหล็ก
โอ้
จะสามารถได้ไหมคะ
เหมาะเลยครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าการันตีได้ว่ามีฝนถ้าน้อยมาก
อ้าว
นะเป็นช่วงที่เหมาะมากก็ถ้าไปถึงยี่สิบสี่นี่อาจจะมีปัญหา
ได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามสามารถจัดงานได้นะคะ
นะยี่สิบสองนี่เป็นช่วงที่ที่น่าจะเป็นบรรยากาศที่เย็นลงในช่วงเช้าเช้า
อ่า ค่ะ งั้นไปเที่ยวกันค่ะนะคะเอฟซี
เนาะ นะ ครับ
ของเรานะคะ ฝากถามมานะคะ
อ่า
คุณยุทธนานะคะ ภาคกลางฝนจะหมดหรือยังครับ
ยังครับภาคกลางนี่ยังไม่หมดนะเป็นกลางตอนล่างมากกว่านะครับแถวปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลยังมีอยู่นะครับถึงต้นเดือนหน้าเลย
ค่ะ ค่ะคุณอาทิตย์นะคะ
นะครับ
บอกว่าภูเก็ตค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ภูเก็ตก็เริ่มมีฝนอยู่นะครับเพราะตอนนี้ภาคใต้นี่ก็ทิศทางลมอาจจะมีหลายกระแสนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ค่ะ คุณอนันต์นะคะ ให้กำลังใจมาขอบพระคุณค่ะคุณวราพรนะคะ
ครับ
จอมทองกรุงเทพจะหยุดยาวเนี่ยจะมีฝนหรือเปล่าคะ
ฝนน้อยแล้วครับตอนนี้นะตอนบนนะตอนบนแต่กรุงเทพช่วงบ่ายเนี่ยยัง
ค่ะ
คงถึงเย็นนะนะอาจจะมีฝนเข้ามาได้อยู่นะครับระยะ
ช่วงหยุดสามวันละคะกรุงเทพจะเป็นยังไง
หยุดสามวันนี้ ยังมีฝนอยู่
ยังมีฝนอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีฝนอยู่ มีฝนมารบกวนอยู่นะครับ
อ๋อ ยังไม่หายไปไหน
แต่เช้าๆนี่ถ้าไปเที่ยวนะได้เลยนะครับแต่บ่ายถึงเย็นนี่ก็อาจจะมีฝนเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณวิสิตนะคะ ถามเข้ามาสวัสดีค่ะผผอ.สมควรนะคะ
ครับ
บอกว่าวันนี้สมุทรสาครช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักหรือเปล่านะคะ
ครับ
ตอนนี้ร่องมรสุมอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ จะมีฟ้าแรงลงมาหรือเปล่าสมุทรสาคร
ตอนนี้ล่องลงไปตอนภาคใต้ตอนกลางนะครับตอนนี้ก็จะรอลมหนาวมาช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีฝนอยู่นะครับตอนที่ช่วง
ค่ะ
อากาศเย็นลงมาเนี่ย
ค่ะ
วันสมุทรสงครามนะสมุทรสาครสมุทรสาครก็ยังคงติดฝนไว้อยู่ช่วงเย็นนะครับ
สมุทรสาครค่ะ ค่ะ
อาจจะมีฝนมารบกวนอยู่นะครับ
ค่ะ คุณณัฐพลนะคะ ชัยภูมิจะมีพายุไหมครับร้อนอบอ้าว
พายุไม่มาแล้วไม่มาแล้วเนาะพายุ
บอกร้อนอบอ้าว
ครับ ตอนนี้แถวโคราชชัยภูมินี่อากาศเริ่มร้อนขึ้น
ค่ะ
<laughs> นะครับ
แต่ตอนเช้าจะเริ่มเย็นหรือยัง
ตอนเช้าอากาศเย็น หลายหลาย
นะคะแต่ว่ามวลอากาศเย็นยังไม่ไม่แรงไม่แรงมากใช่ไหมคะ
ยังครับที่ลงมานี่ก็แค่พันสิบสี่พันสิบสองสิบสามคือปกติเลยนะครับไม่ไม่ค่อย
ค่ะ เส้นพันยี่สิบยังไม่เห็น
อ่ามี ครับ
นะคะ ถ้าเมื่อไหร่เส้นพันยี่สิบมาก็จะได้
นะมาถึงบ้านเรานี่ได้สัมผัสแน่ๆนะครับเย็นลง
ค่ะ ค่ะ
สี่ถึงห้า องศาได้
แล้วก็คุณณัฐพลบอกว่าที่ชัยภูมิจะมีโอกาสก็หมดน้อยแล้วนะถามหาฝนหนักนะคะ
ครับ หมดละ ฝนหนักคงจะไม่มีนะครับอาจจะมีมาช่วง
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะอาจจะมีเข้ามาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเล็กน้อยครับ
ค่ะ ไปที่คุณสุขศรีนะคะ ให้กำลังใจมาคุณโฟนบอกว่าสวัสดีครับผอ.
ครับ
สมควรภาคเหนือตอนบนมีโอกาสจะตกหรือเปล่า แล้วก็จากพะเยาค่ะ
เหนือ เหนือตอนบนเนี่ยยังมีโอกาสอยู่เนาะวันนี้ลมมันยังไม่มีลักษณะลมที่เสริมมาคือลมระดับบนเป็นลมตะวันตกเราข้างหลังล่างเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้เข้าไปเพราะฉะนั้นเหนือเชียงใหม่อย่างเชียงใหม่เชียงรายพะเยาวันนี้ยังให้ฝนได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะเรียนระบุมาเลยนะคะว่าพะเยาทางทิศตะวันออกด้วย
ครับ อ่าทิศตะวันออกด้วยมีโอกาสครับ
ค่ะมีโอกาสเนาะ
ครับยังยังได้อยู่
ค่ะ ไปที่คุณ
ก็ถ้าเป็นน้อยลงก็คือพรุ่งนี้มะรืนนี้
ค่ะน้อยลงพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้
นะครับ แต่วันนี้ยังมีนะครับ
ค่ะ วิษณุ คุณวิษณุค่ะ ให้กำลังใจมาขอบพระคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางภาคอีสานจะมีความเสี่ยงฝนตกไหม ฝนตกหนักไหม
เอ่อวันวันสองสามวันนี้ฝนตกน้อยแล้วครับอีสานนะครับไปยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบห้าเนาะถึงจะมีเข้ามาครับ
ค่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่จะฝนจะมานี่เกิดจาก
หลังจากที่มวลอากาศเย็นเขาลงมาสองวันสามวันเนี่ยนะเขาจะอ่อนไปแล้วก็จะมีลมทางด้านทะเลจีนใต้พาแปซิฟิกเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา
ค่ะ อื ม ค่ะ
มาเจอก็ก็อาจจะมีความชื้นอยู่นั้นฝนก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
อ๋อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มวลอากาศเย็นถอยนะคะก็บวกลมสองกระแสใช่ไหมคะมา
ถอยอ่อนไป ระบบทางด้านลมตะวันออกจะเข้ามาแทนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านคุณณัฐพล ณัฐพลบอกว่าท่าน ท่านครับจังหวัด
ครับ
ชัยภูมิร้อนมากอ่านะคะ
<chuckles> ร้อนแต่ร้อนกลางวันนี่ร้อนเนี่ยเมฆน้อยเนาะ
ค่ะร้อนมากนะคะ
ครับ
อุบลจะมีฝนหรือเปล่า
ฝนอุบลก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับตอนนี้ฝนยังน้อยอยู่
ยี่สิบสี่สิบห้ายัง ยังยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
นะ ยังยังจริงๆตอนนี้ฝนทางอุบลนี่ก็เริ่มลดลงแล้วว่าสองสามวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ พัฒนานิคมจะมีฝนไหมคะ
ครับ ภาคตะวันออกเนาะยังมีฝนอยู่นะครับวันนี้ยังให้อยู่ฝนอยู่
ค่ะพัฒนานิคม ค่ะบุรีรัมย์ค่ะ
นะ
จะมีฝนไหมคะ
ฝน
กำลังเกี่ยวข้าว
อ่านี่นี่เป็นห่วงว่าช่วงนี้อาจจะมีฝนมารบกวนอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้าวเสร็จนี่ก็อาจจะต้องหาที่ถ้าเก็บหน่อยเพราะว่าบางทีต้องตากฝนเนี่ยอาจจะผลเสียหายได้นะครับ
ค่ะ ต้องตาก เกี่ยวแล้วก็ต้องตากด้วยนะคะ ค่ะ
ช่วง สองสาม วันนี้ยังแดดดีอยู่นะช่วงเช้าช่วงถึงช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผอ.คะในคำถามอ่ามาสุดท้ายนะคะเจ๊ต่ายนะคะ
ครับ ครับ
ผอ.คะเนี่ยถามเข้ามาเลย
ครับ
บอกผอ.คะด้วยนะ
ครับ
อำเภอแม่ แม่ แม่แตงนะคะแม่แตงเชียงใหม่จะมีฝนอีกหรือเปล่า
แม่แตงนะ เอ่อวันนี้ยังมีอยู่นะ
กลัวน้ำป่า
วันนี้วันนี้ยังมีอยู่
เจ๊ต่ายบอกว่ากลัวน้ำป่า
อ่าระวังหน่อยนึงเพราะว่าเอ่อช่วงนี้มันมีลมที่เปลี่ยนกระแสเปลี่ยนกระแสเป็นลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาอยู่ในช่วงเย็นค่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝนยังมีอยู่นะแต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ฝนจะน้อยลงแล้วนะครับ
ค่ะ ตราดค่ะ ภาคตะวันออกจังหวัดตราด
ตราดยังมีฝนอยู่ครับภาคตะวันออกมีฝนอยู่นะครับ
จะมีฝนอยู่นะคะ ค่ะ ผอ.
ครับ
คะมาให้ความรู้เรื่องพายุนิดนึงค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็เราก็ออกประกาศมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
หลายท่านบ่นว่าทำไมกระทบแล้วทำไมต้องประกาศด้วย
อ่า ที่จริง ในเรื่องของพายุเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขสำหรับในการที่เราจะปฏิบัติงานตามมาตรฐานการแจ้งเตือนภัยรุนแรงนะครับคือพายุเนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีสภาพอากาศที่รุนแรงนะครับก็เลยจะต้องมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
definition ในการปฏิบัติงานเพราะฉะนั้นเมื่อพายุเนี่ยคือเกิดขึ้นในบริเวณที่เรารับผิดชอบอย่างเช่นในบริเวณตั้งแต่ในทะเลจีนใต้แล้วก็ในบริเวณอ่าวไทยรวมทั้งอันดามันตอนกลางๆถึงตอนกลางๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็แพะว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เรามีความรับผิดชอบอยู่ตรงนั้นนะครับพอเหตุการณ์ที่มันมีความรุนแรงแบบนี้ก็ต้องมีการประกาศเตือนแจ้งเตือนแต่ว่าเป็นไปตามปฏิบัติงาน
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่กระทบกับประเทศไทยนะคะ
ครับถึงแม้จะไม่มีผลแต่ว่าเนื่องจากว่ามาอยู่ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ
ค่ะ
ก็จำเป็นจำเป็นเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงาน
ค่ะ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์นะคะเพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาก็แบ่งเขตความรับผิดชอบกันนะคะ
นะครับ ครับ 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 บางครั้งเนี่ยคือในการประกาศเนี่ยบางครั้งก็ต้องบอกแจ้งว่าตอนนี้มีพายุในตำแหน่งไหนคืออาจจะไม่มีผลกับบ้านบ้านเราแต่ว่าอาจจะมีผลอย่างเช่นถ้าเดินเรือเนาะในกรณีที่อยู่ในทะเลเนี่ยเมื่อเขาไปเจอพายุเขาควรจะหลีกเลี่ยงยังไงอันนี้ก็อาจจะต้องแจ้งเตือนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ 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 กับพี่น้องที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับด้วยนะอันนี้ก็คือผลเดียวกันแต่ว่าอยู่ในเขตพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่กรมอุตุทำหน้าที่ของเรานะคะที่เรารับผิดชอบนะคะ
ครับ ครับ
หลายท่านคงสงสัยว่าไม่ทำไมต้องประกาศถี่ทีม
อ่าเป็นเป็นมาตรฐานตามเขาเรียกว่าเป็น เอส เอส โอ พีในสภาวะ
ค่ะทุกหกชั่วโมงใช่ไหมคะเราก็ออกประกาศ
ครับ ครับ
เราก็บอกว่าประกาศทีด้วย
ครับ
ในเมื่อไม่กระทบทำไมขยันประกาศจังอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ถ้ามันเป็นไปตามความรับผิดชอบแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาสรุปลักษณะอากาศจากนี้ไปค่ะ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปค่ะ พื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังบ้างคะ
คือยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยภาคเหนือเนาะยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่เพราะเป็นปลายขอบนะครับอาจจะเจอช่วงเรื่องของอากาศเย็นที่ลงมามาเจอกับอากาศร้อนภาคเหนือก็ยังให้ฝนแต่อีสานนี่วันนี้ก็น่าจะลดลงรวมทั้งภาคกลางนะครับแต่ว่าพื้นที่ในภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
ยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าปริมาณก็น่าจะเล็กน้อยปานกลางนะครับไม่ถึงกับหนักแต่ที่จะหนักอาจจะเป็นฝนทางภาคใต้
อืม
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีลงไปนี่ก็มีโอกาสจะเจอฝนอยู่นะครับวันนี้
ค่ะ ภาคใต้เนี่ยพูดถึงเรื่องหนักค่ะผอจะหนักไปถึงเมื่อไหร่คะ
ครับ คือฝนตอนนี้เขาจะเริ่มมีมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้คือเพียงเป็นแค่อิทธิพลของลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอลมหนาวลงมาชัดเจนก็จะเป็นอิทธิพลหนึ่ง นะครับก็น่าจะยาวไปถึงสิ้นเดือนนู่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ ภาคใต้ยาวไปถึงสิ้นเดือนนะคะในเรื่องของฝนค่ะแต่ภาค
นะ นะครับ หนักเบาสลับกันไปเนาะ
แต่ภาคอื่นๆก็โดยรวมแล้วจากนี้ไปไปไปรอบสัปดาห์นี้ก็
จากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่มาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ลมเปลี่ยนทิศก็คือช่วงตั้งแต่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับก็ยังเช่นเดิมปริมาณฝนช่วงระยะนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองมาปนบ้างบางครั้งแต่ปริมาณอาจจะไม่หนักนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะว่าเหตุเพราะว่าอากาศแปรปรวนใช่ไหมคะ
ครับมีความแปรปรวนของอากาศอยู่แล้วก็ความชื้นในบ้านเรานี่ค่อนข้างสูงบางวันก็ร้อนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะฝนหนักๆไม่มีแล้วนะคะสำหรับไทยตอนบน
ครับ นะครับ ไทยตอนบนน่าจะเบาลงไปแล้วนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะผอนะคะ
ครับ
ครบถ้วนนะคะ จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ติดตามในย้อนหลังของ YouTube นะคะ TMDRadio ค่ะ แล้วก็ YouTube ของ Weather Radio ด้วยนะคะ ค่ะผอขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาอัปเดตสภาพอากาศน้องเบน
ครับ
Facebook Live นะคะ คุณอิทควบคุมเสียงรับโทรศัพท์วันนี้ดีเจเป็นวินพร้อมผอสมควรขอลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้ามาติดตามกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ